เอาเลยค่ะ อุ้ยหน้าสดไม่รอดนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลย อันดับแรกเราก็ต้องลงรองพื้นกันนะคะ ก็ลงไปเลยสิคะ ลงแป้ง ลง shading ลงไปเลยค่ะ เขียนคิ้วไปเลยค่ะ เขียนหวานๆเลยนะคะ เขียนคิ้วแบบคันศร เขียนคิ้วโก่งไปเลยค่ะ เราก็ไม่ต้องตัดขอบคิ้วด้วยนะคะ ตัดเพื่อให้คิ้วเราเนี่ยมีความละเอียด มีความคมมากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็ต่อไปเราก็จะมาถึงการบล็อกตานะคะ บล็อกตาก็คือเราก็จะต้องเริ่มที่สีโทนสว่างก่อนนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาคัดเบ้ากันด้วยการทาสีเข้มนะคะ บริเวณเบ้าตาของเราเพื่อให้ตาของเราเนี่ยนะคะ ดูกลมโตมากยิ่งขึ้นค่ะ เราก็ blend เลยค่ะ blend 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 ค่ะ ไปให้ตาของเราเนี่ยดูยั่วยวนค่ะ ดูกลมโตมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจากนั้นนะคะเราก็จะลงเป็นสีไล่สีขอบตาล่างนะคะ เพื่อให้ดูโตขึ้นไปอีกค่ะ เพื่อความปังนะคะ ต่อมาเราจะมาเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ อายไลเนอร์เราก็หางยาวไปสุดเลยค่ะ วันนี้ขอแบบใส่เฟอร์ใส่เฟอร์นิดนึงนะคะ ลากยาวไปเลยค่ะ ปัดมาสคาร่าลงไปเอาโยโย่ปัดลงไปปัดตาล่างเลยเนี่ยจ้าโอ้โหแบวมากจ้ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาติดเทนตาสองชั้นกันค่ะ เพื่อให้ตาของเรานี้นะคะ มีความเป็นตาสองชั้นไม่ต้องทำค่ะแล้วมาติดขนตาปลอมค่ะ ติดลงไปเลยนะคะ ตาเราจะได้หวานค่ะ หวานเหมือนตาลเดือนห้าค่ะ ติดไปเลยค่ะ แล้วมาปัดแก้มนะคะ ปัดหน้าแก้มนะคะ เพื่อให้ดูเป็นเลือดฝาดนะคะจากนั้นมาทาลิปค่ะ ทาลิปเราก็จะเริ่มที่การตัดขอบปากก่อนนะคะ เพื่อให้ปากของเราเนี่ยดูอวบอิ่มเป็นสายฝอมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็ตัดขอบปากก่อนเลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาทาปากข้างในค่ะ เพื่อที่จะให้ปากเราเนี่ยดูใหญ่ และดูน่าจูบนี่ค่ะ เพื่อให้ปากเราดูสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ โอเคทาลงไปเป็นไงล่ะสาว จากนั้นนะคะเราก็เซตด้วยสเปรย์น้ำแร่เสร็จแล้วค่ะ